สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นก็มาอยู่ที่ศาลปู่ขัตติยวงศ์ค่ะงวดที่แล้วมากับทางทีมงานเนาะค่ะเนาะกะ มื้อนั้นแต่ว่าทางเขาก็แคบอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม มาวินเพิ่นละขับรถเข้ามาเลย ทั้งๆที่มากันสองข้างสองข้าวก็บ่เคยเอารถเข้ามารถนุ่มอามก็บ่เคยเข้ามารถมาวินเข้ามาครั้งแรกทะเบียนรถเขาเลยค่ะท่านผู้ชมห้าหนึ่งห้าสามค่ะ ถือว่าปู่ก็ให้แม่นอยู่เนาะค่ะ กับโชคลาภปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็มาขอต่อตามต่อเนาะค่ะเนาะกับปู่ขัตติยวงศ์มื้อนี้ก็มานำกัน บ่ครบทีมค่ะ ขาดพอท่องแลคนเดิม มาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิมบ่าวแพ็คแล้วก็น้องน้ำ Channel เนาะค่ะพร้อมทั้งบ่าวแบงเนาะค่ะมื้อนี้ก็มานำกัน ก็สิมาขอต่อเนาะค่ะเนาะขอต่อ กับปู่ กับศาลปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะเป็นงวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี เออควันเด้ ถือกินควัน
มีคนจุดขยะหรือเปล่าท่านผู้ชม
บ่แม่นอยู่ด้านหลังพุ่นบ่คือจังได แม่นบ่คือควันรถมาวินบ่
สงสัย
อืม
มาวินหลับแล้วมั้งเนี่ย
หลับแล้ว
อาทำไมถึงหลับ
อิ่ม
เอี่ยม
เออ
หนังท้องติด
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะมาวินหลับแล้ว <laughs> ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปพอกับทีมงานกันค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทางช่องทางทีมงานก็หาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านกันสุขูสุคนปีใหม่นี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีร่ำรวย เฮงๆปังๆกันสุขูสุคนยกช่องเลยเนาะค่ะเนาะก็สำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าต๋อยก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กับ อ่า คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะป้าต๋อยก็อ่านทุกคอมเมนต์แต่บางที่ก็บ่ได้ตอบเบิดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะก็ วันนี้ก็สิพามาขอต่อตามต่อเนาะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ ทะเบียนรถมาวินเข้าเต็มๆเลยนะคะ ห้าหนึ่งห้าสามค่ะ ป้าต๋อยก็เคยเว้าอยู่เด้ค่ะเพราะว่าหยังติ รถเสีย
เรียนของมาวิน
ตั้งแต่ขนเข่าเนาะค่ะ
อืม
เพิ่งมาวินไปเอารถไปซ่อมเพิ่งจะเสร็จเนาะค่ะเสร็จกับปีใหม่พอดี
อืม
เลขเข้าค่ะท่านผู้ชมห้าหนึ่งห้าสาม
ห้าหนึ่งเนาะ
อืม มันออกห้าหนึ่ง
ตามนั้นนะครับ
ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพามาขอต่อตามต่อกับศาลปู่ขัตติยะวงศ์นะคะบ่าวแบ่งกำลังทำความสะอาดอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาบ่าวแบ่งมานำ เฮ้อหนุ่มอามเขาป่าแล้วบัดที่นี่ หนุ่มอามขโมยเขาป่าไปทางไหนเนาะนี่เนาะ อย่าเข้าไปเลิกเลยเด้อ
เป็นลักษณะ รูปร่างหน้าตายังไง ก็อธิบายไว้แล้ว ในคลิปที่แล้วนะครับ อ่า ผมมางวดที่แล้วหนุ่มอามเพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเห็นเนาะ นิมิตเห็นรูปปั้นปู่
แม่นิมิตเห็นนั่นรูปปั้นปู่ คือนั่งหัวเข่าสั้นสั้นสั้นหัวเข่า
แม่น นั่งชันเข่า
แล้วก็มือก็คีบ คีบยาสูบบ่
อ่าฉีดยาสูบอยู่
อืมก็สิประมาณนั้นล่ะ
นะครับ
แต่ว่า มื้อนี้มาขอต่อล่ะขอเลขท้ายสามโตวตรงๆเลย บ่แน่เด้ปู่อาจสิได้รูปปั้นก็ได้
อืม
เอาผู้ใดสุมอีหยังอยู่ไสควรเข้ามา เออมีควรเข้ามา ทางเขาบ่ หนุ่มอามหนุ่มอามนี่มีเห็นเป็นรูปปั้นปู่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนี่มีเห็นเป็นองค์ปันปู
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าถึงบอกว่าถ้าผ่านมาที่พ่อที่ถึงบูชาเป็นเอา
อืมแต่ว่าไป
แม่น เดี๋ยวน้องแบงค์ทำความสะอาด
เอาอีหยังคือมีควันอีหยังมาจั่งซี้
เออมันมันมีควันไหมท่านผู้ชม
อืม เห็นเนาะค่ะอยู่ๆก็มีควัน
แท็ก มาจากคุณแท็ก
มาจากไส
ว่าเห็นคนดีดี หรือว่าแท้คุณเหรอ
ทางนั้นบ่มี แต่ว่าควันมาจากด้านหลังทางพุ่นล่ะ
ก็ยังไปพูดเหมือน
ว่าเห็นดีดี มันมีควันนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าบ่เป็นตาสุมเด้เพราะว่าใบไม้มันแห้ง
ตัวเราดีเขาก็ว่า เขาเห็นหลักใต้ไปนะครับ
เราที่พวงมาลัยอยู่ข้างนอกครับ
อ่า ไป
อืม
คือว่าจังสันโอ้ยอย่างว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของผมว่าผมว่าผมว่า
อืม
ถามมายังขึ้นไปไหน
ยังขึ้นนี่ยังไม่ได้เคยมาสามารถสิที่ทักอยู่ดอกเบิงส่ง
โอ้ย
นะครับ
ไม่กล้ามาตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะ
เพราะว่าพูดแล้วก็
อิหยังเกาะ
ท่านผู้ชมตื่นนะผมตื่นตระหนกนะหนังท้องตึง
ฮะ เออ
มันหนังท้องตึงมาก
ผู้ใดพาเฮ็ดแบบนี้
เออ
ใครพาทำอย่างนี้
นี่แหละ
เส้นเอือดแล้ว
แต่ต้นไม้ตัวนี้ก็แปลก
ไป
เครื่องใหม่สู้ขั้นอยู่
อืม ต้นไม้ต้นนี้มีเครือพันรอบเนาะค่ะ เบิ่งดู
อ่าโอโอลอนซันบ่
เออฮะ
งู
โอลันซ่าน
พออ่อนหล่นซ่าเขาเอิ้น
โอลันซ่าน
โอลอนซันจ้ะ
นี่เป็นขาบงูตัวใหญ่อยู่เด้นี่เนาะขันขาบงูซ้ำนี่ขันขาบงูซ้ำนี่แต่ตัวถือว่าตัวใหญ่อยู่
อ่า เราจะจักว่า อ๋อ
แสดงว่างูหลายเด้อนี่เด้อเพราะว่ามีหลอกขาบงูสุหมองสุบเฮ้ยอยู่เทิงหันก็มี
ระวังให้เด้อระวังให้เด้อไป
โอ้ย
ระวังหน่อยนะครับท่านผู้ชม
มันมี กดอยู่ตรงนี้
เอาตรงเด้อเพราะว่ามันต้องมีแล้วเพราะว่าหนึ่งคือมันแบบว่า
หืม อืม
หน้าไม่
ยังไงล่ะมันขาบงูท่านผู้ชมเห็นไหม
มันมีขาบงูอยู่ทุกจุดเลยเนาะ
อ่า
แสดงว่าแถวนี้ก็บ่ธรรมดาคือกัน
เอาที่จริงนะท่านผู้ชมถ้าเรามากลางคืนนะ
ขันมายามมื้อคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อันตรายอยู่เดะ
เอาแบงค์
หืม
อ้าวอันนี้ก็เอิ้นหยัง
เกือบไปยังนี่
ฮะ
คือบ่ใช่เกือบถ้าเหยียบนงเหยียบน้ำเลย
ไม่หยัง
ถ้าเหยียบนงเหยียบน้ำเอ้า
เรียงอยู่หัว
ใจ
วันนี้เรามาใครบ้าง
เอา
เอา
น้องหมาผู้ใดดึงหัวน้องหมามาเบิ่งอีหยังนี่คือเป็นจังซี่เอา
เอาออกก็ได้
ไปไป
ออกเลยออก
มันมาไม่หยังของหัวมันคือเป็นจังซี่นะเบิ่งแน่ล่ะ
พูด
ออกให้หน่อย
เอา
เคลียร์
เอาอีหยังคือจับจังซั่น
น้ำน้ำน้ำเคลียร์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 น้ำอืมเคลียร์น้ำ
นึกว่าผู้ใดดึงหัว
ปูบ่
เออ
อืมเอามันคือเป็นเขี้ยโอ้ยมันเป็นน้ำตัวนี่
มันเป็นน้ำเนี่ยล่ะ
เอาบ้านเฮาบ่มีได้แบบนี้ เนี่ย
เอาแบบนี้ท่านผู้ชม
โอ้มันเป็นน้ำต้น
เดี๋ยวเรามาขอเลขทูปกันมาขอโชคขอลาภ
นี่เนาะค่ะมันเป็นน้ำ
กับปู่ขัตติย
ใส
นี่
โอ
วงศ์นะครับท่านผู้ชม้เนาะ
ยแล้วก็มากอหัวข่อย
อ่าขอให้โชคดีนะครับ
เออคือมันเพิ่นให้หยุดเบิ่งว่าอีหยังอยู่นี่บ่
อือแม่นบ่
คนเลย
เออเรียกปืนเพิ่นมาหั่น
ก็หาเก็ตแล้วหาเก็ตหาหนึ่งแล้ว
อืมอยู่ไสเนาะปืนเพิ่นอยู่ไส
แต่ยังไงเอา ปืนพึ่งไงปืนพึ่งไง
ด้านหลังก็เป็นโพนเนาะค่ะ
อืม อยู่ข้างในนะข้างใน
แต่ว่าส่องเบิ่งข้างเทิงเบิ่งหาเที่ยมีหยังแปลกๆอ๋อ
โอ้ยเสียวงานต้นหัวฝันมันก็
รอบๆศาลปู่ก็เป็นป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าเครือไม้ก็หลาย
อืม
แต่ว่าหกถ้าเกิดไฟไหม้นี่
ถ้าบ่อยาก
ไหม้เบิดเลยค่ะท่านผู้ชม
ต้นไม้นี่บ่อยากลงสถานเลย
อือๆเอาโอ้ย
ย่านปออีกแล้ว
อ่าอีหยังวะ
ต้นอะไร
เขี้ยอิหยังก็เป็นเขี้ยจั่งซี้เขี้ยกอคนตอน
แต่งวดงวดนี้ว่า
เขี้ยกอหัวคนตอน
ยังไง
นี่เนาะค่ะกับศาลปู่ขัตติยวงศ์
มาเราอยู่ตรงน้ำ
นะครับ
อัน
ว่า
เป็นเลขถูกมันบ่
มาวินทะเบียนรถมาวิน ไปเดี๋ยวก็ จะเตรียมกล้อง
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียม ดอกไม้ธูปเทียนกาบาย ปู่ขัตติยะวงศ์กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสี่ช่อง
สวัสดีทั้ง ห้าช่องนะคะ
เฮ้ย ห้าช่องบุญต้นนึกว่าสี่ช่อง
ห้าช่องห้าช่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมห้าช่อง
หกนะตามหลัก ทองแหล่ไงส่งตัวแทนมา
ห้าซ่องพุ่นนะ
หกซ่อง
หกซ่องเหรอ
ทองแหล่ไงทองแหล่ส่งตัวแทนมาจากน้องเบน
อ๋อทองแหล่ส่งตัวแทนมา
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคือเรามาตามต่อนะครับกับปู่ขัตติยวงศ์นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยเลขทูบสี่ศูนย์สองเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นเก้านะ
เนาะ
สามตัวตรงสามตัวตรงแตกเลยแต่ไม่เป็นไรมีเลขเข้าอยู่ถ้าจะบอกว่าเลขเข้าตรงไหนอ่ะ ก็ทะเบียนรถมาวินไงที่ผมทักทวงว่าว่าเอ้ามาวินเปิดมานำเด้อ
ขี่ออกมาเลยเนาะ
เมื่อกี้เขามาเลยบ่แม่นผู้เสียหายเลขทะเบียนรถพมาวินบอกกันเลยบาง
เออ เออ
อ่า
ที
บูป้ามาเลย
บุกเขามาเลยรถทะเบียนมาวินก็คือห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะครับเหลือแต่ห้าสามยังไม่ทันได้ออก
ที่ห้องน้ำจ้ะ
แต่ห้าหนึ่งออกไปแล้ว
ครับผม
นะครับก็คือผมก็เลยทักทวงว่าว่ามันปูปฏิหายเลขทะเบียนรถมาวินบ่
อืม
เมียนอีหลี
เพราะว่า
แม่นอีหลี
มาวินสมรถเบิดหลายบาทบัดที่นี่ปู่เพิ่นก็สิให้คืน
เออ ขี่เขามาเลยไหม
อืม
ขี่เขามาเลยตกลงได้ปะล่ะ
นิดหน่อย
อันนี้ใน อะไรนิดใน
นิดหน่อย
อ๋อโอเคนิดใน
อืม
เป็นยังดีคือโอเคอยู่ดอกเออ
เออ
มันเป็นเอาบ่ได้เลยแต่พอเด็กคนเด็กใจอยู่
เสียดายตั้งแต่เพิ่นฝันล่ะนุ่มอาม
แม่น
ฝันเห็น
ฝันแต่แต่ว่าบ่ได้แก่ความฝัน
บ่ได้แก้ความฝันแต่ว่าแก้ให้ข่อยฟัง
อืม
บัดทีนี้ข่อยเลยว่าแม่เพิ่นตายแล้วเนาะตายก็เอาศูนย์ใส่เพิ่นฝันว่าแม่มาบอกอิหยังก็เอา
อืม อืม
สองเก้า
สองเก้าเขาบอกเอาศูนย์ใส่เขาว่าจั่งซี้
ผมฝันงวดที่แล้วผมฝันครับท่านผู้ชม ฝันแต่ว่าผมผมย่านมันบ่แม่นผมก็เลยบ่
บ่บ่อยฟัง
บ่ได้บอกให้ฟัง
ครับ
ผมฝันว่าแม่ผมน่ะไปไปซื้อซื้อบัตร
เอาคู่เอานี่ขึ้นไปนะ
อืม
อ่า
บัตรคอนเสิร์ต
บัตรบัตร
ฮะ
บัตรเลขบัตรเบอร์นี่แหละเออ
อ๋อ
คอนเสิร์ตไปเบิ่งคอนเสิร์ต
เบอร์สองเก้านะ
เออ
ไปเบิ่งหมอลำ
แต่เบอร์สองเก้า
เออ
ทีนี้ผมมาแก้ความฝันให้ให้ป้าต๋อยฟัง
อืม
ป้าต๋อยก็ได้ว่า ได้สองเก้าก็ต้องเอาศูนย์ใส่เพราะว่าผู้เพิ่นมาบอก ย่าเพิ่นตายแล้วนะตายเป็นศูนย์ก่อนนะ
อืม อืมอืม
ป้าต๋อยเพิ่นก็เอาศูนย์สองเก้านะครับ
ครบไป
ครับผมไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
งวดนี้ค่อยมาตามกันใหม่ว่า
เรือผู้ใด
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
จะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันเข้ามาตามกันใหม่ว่าเออมันเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับซึ่งได้โชคได้ลาภกันงวดงวดนี้ นะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แบ่งเอ้ยระวังเด้อแบ่งเอ้ยระวัง
นี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังนะ
อย่าอย่ามาอีกครับมันสิเวลายกลกเวลาตกใจมันสิ
ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ
ตำโป๊ะเลยเด่นระวังเด้อ
แล้วแตกเอง
ในการรับชม
หลายเข็มอยู่เด่น
นะครับผมเนาะ
เย็บหลายเข็มเลย
ก็ วันนี้กับทางทีมงานก็พากันมาครบทีมแต่ว่าผ่านแต่พ่อทองแหล่คนเดิม
อืม
ครบไปนี่
ไม่ได้มา อืม
นี่ครบแล้ว
นะครับ ขาดแต่พ่อทองแหล่คนเดิมที่ยังไม่ได้มาเพราะว่าพ่อทองแหล่คนเดิมก็
ครบแล้ว
ช่วงนี้ติดคาราโอเกะอยู่นะครับอ่าติดสาวคาราโอเกะอยู่
คือบ่จ่ายเขามันเรียบร้อยจะไปติด
บอเพิ่นอันนี้แหมคือติดลมแหม
ติดขามปี
ติดลม
ติดลมติดลม
เนาะ
ติดลมจากปีใหม่มาบาง
ปีใหม่
แล้วตกลงติดลมหรือติดคาราโอเกะ
หันละ ได้หมด อืม
อันเนี้ยจะสิโดนไฟไหม้กันมันก็ไหม้มือ
อืม
โอ้ซ้ำเอียงก่อนอันไอ้จันตะโคเอียงก่อนจันตะโคลบ
โอ้แต่ว่าไอ้นั่นบ่ได้มาหาข่อยดูเลยดิ
อหยัง
บักเขียดไหม
เอ้ยตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังถามมาวินอยู่ว่า
เขียดไปใส่
ปีใหม่นี่เห็นบ่าวเขียดไป
บ่เขียดตัวไหนเลยท่านผู้ชมเพราะว่าบ่เห็นมาหาผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ผมอาจจะถ่ายคลิปอาจจะแบบแวะไปหาเบิ่งแกเบิ่งว่าเฮ็ดหยังอยู่
มาวินว่าบ่แม่นเพิ่นไปชัยภูมิกับแม่เพิ่นบ่
นี่แหละพอบ่เห็น
บ่เห็นเด้
บ่เนาะ
เออ
บ่แม่นพ่อไปถึงเราเป็นนางซักผ้าไว้มันเนี่ย
แต่ว่าลองไปเบิ่งเพราะว่าบ่เห็นแกงแต่ปีใหม่มาแล้วบ่เห็น
ปีใหม่บ่เห็นดีๆมาท่านผู้ชมมาบอกกล่าวกราบไหว้กันนะครับผมนะ กับที่ศาลปู่ขัตติยวงศ์นะครับมาขอต่อกันงวดงวดนี้ได้ท่านผู้ชมเด้ออ่ะ
เออเลขถูกบ่ทันได้จุด
บอกไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะสาธุนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะบอกกล่าวคนเด้อ
ถูกอ่ะบ้าแพก มาวิน
เอาพี่เหนื่อยด้วย
อ้าวสาธุสาธุสาธุเด้อ ผู้คติยาวงศ์พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พร้อมด้วยวิญญาณทุกท่านทุกดวงมื้อนี้ทีมงานช่องนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเส้นบ้าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยน้องแบงค์ก็ได้เดินทาง มาสวัสดีปีใหม่ปู่คติยาวงศ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานได้ เตรียมธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้พร้อมด้วยดอกไม้อาหาร ขนม ของหวานมาถวายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดได้รับผู้รับแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับทีมงานขอให้โชคให้ลาภลูกหลานเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี มื้อนี้ลูกหลานขออาสาเป็นสะพานบุญมหาโชคหาลาภ ไปฝากไปต้อน เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังตกระกำลำบากให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากให้หลุดพ้นจากหนี้สิน ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตาคติวงศ์ โปรดดลบันดาลให้ ทีมงานผู้ขาที่มาขอโชคขอลาภในการจุดธูปเสี่ยงทายวันนี้ให้ได้สามโตตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้สามโตตรงๆปังๆคืองวดที่ อ่าเข่าเลขธูปสามตัว งวดก้อนน่ะนะปูเอ้ยอ่ะซ้ำนี่นะปูสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปูปังๆเด้อ เลขท้ายสามตัวตรงๆ
ฝากฝากคู่กันไปฝากให้กันเลย จับร่วมกันเลยครับจับร่วมกันเลย ร่วมกันฝากฝาก
เยอะ
ตัดด้านหลัง เขย่าเซียมซี่
อืม เอาไหม
เออเออเออ
เอาเบาแพ็กเขย่าเซียมซี่บางคนเพิ่นเคยไปเขย่าเขาอยู่ปูกันเหล็ก
อืม
โอ้
อืม
เสียงงาไม้ลั่นโกะ
งาใหม่ลั่น
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอืม
เออ
อะไรปัง
ฟังด้วย
ปังเลยปังขนาดยังไกลๆยังได้ยินเนาะ
เออ
อืม
เออไกลๆสิบ่ดัน
งาใหม่ลั่นโปะบัดนึง
อันนี้บ่
เขย่าบ่
แพ็กเคยมาเทียบ่เนี่ย
มาแล้ว
บ่
มาที่แล้วแต่ว่าบ่ได้เขย่า
เราจะสีไทยเชื่อมซี่
เออ
เอาเขย่าเบิ่งเดี๋ยวให้นุ่มอามลิ้น
งวดนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวบ่าวแบงสิเป็นผู้ผู้อยาก
โอ้แม่มันหนังท้องตึงเลย
หาวสามหาวเด้นุ่มอามนี่
เออ
คันไปจอดอยู่เขื่อนนี่รับแท้
รับอีหลี
อืม
อืม
สาธุ
เอาเดี๋ยวเขาขยับครั้งแรกมานี่
แม่
แม่นครั้งแรก
อืม
มวยครั้งแรกก็อย่าลืมไปละแหกมันนะครับผม
อืม
หืม
เออเป็นไปได้เด้
อีหลีเด้ครั้งแรกความเป็นเซฟซี่ที่ขยับครั้งแรกอยุ่หมองนี้
ครั้งแรก
มาขอทุกครั้งบ่เคย
ที่เดียวว่าถือว่าขยับเดียวจุดเรียกทุบตัวเดียวก็เลยว่านึกใจนึกอยากขยับบุ
อืม
อืม
อืมเอาก็เลยขยับเลยเอา ก็ถือว่าเขย่าเซียมซีครั้งแรกของศาลปู่ขัตติยวงศ์ครับ
ค่ะ
เยอะ
อืม
อืม
หมายแรก
ถือว่าเป็นหยัง
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับผม
ครับ
อืม
หมายเลขสี่โอเค
ครับ
เอาตัวเดียวกับเลขธูปเลย
อ่ามาแล้ว
เลขธูปก็เลขสี่นะครับท่านผู้ชม
อามาแล้ว ก็เหมือนงวดที่แล้วเลยเลขทูปสี่ศูนย์สองไม่เหรอ
อืม
แม่น
ดีแต่ว่าเด็กบอกเขาขีดวิดีโอใครๆที่ยังที่ยังเก่าเด็กให้บอกอยู่ดิ
อืม
อืมเลขสองน่ะโอ้เลข
เลขที่ว่ามันมันคล้ายๆเก่าไปไหนเออมันขาด
สี่ มันขาดเออมันขาด
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ หมายเลข สามครับ
สามครับผม
สี่สาม
สี่
มา
นะคะ
สาม
สี่สาม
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 มันจะมาอีกบ่
ลมมาเดี๋ยวนี้ นี่ลมมา
อืมแสดงว่าปู่เพิ่นรับรู้แล้ว
อืม
ปู่รับรู้แล้วเนาะค่ะ
อ่ะต่อเอา แต่ว่าบอกถึงรูปปั้นเดี๋ยวถ้าใส่ใส่มีบูชามา
อืม
อืม เพราะว่านิมิตเห็นเลยแหละไหม
อืมโอ้ต้องอ่านครับ
บอนิมิตนิมิตเห็น ไม่ได้ฝัน คือจังภาพมันตัดมาไหม
โอ้
อืม
คล้ายๆสิฝันบกกับ
เออแต่ก็ว่าก็บ่ฝันไง
บ่ฝัน กึ่งหลับกึ่งตื่น
แม่นเป็นนิมิต
เขาว่านิมิตแบบนี้
กับนิมิตคือจังบ่ได้ฝัน
อืมหมายเลขหมายที่สามออกมาแล้วครับโอ้กล่องกันสิ
เอาก็
หมายเลขหกครับ
สี่สามหก
สี่สามหก
มันมันมีกระจกหันมันสิว่าสะท้อนนะ
เออ โอ้
สี่สามหก
ขอ
สี่
เนาะค่ะ
ขอ
สามหก
ท่านผู้ชม
เบิ่งสี่สามหก
หรือสี่สามเก้า
ครับผม
เก้านะครับ
เนาะก็ดูไว้เป็นแนวทางกันแล้วกัน
บ่คันคันรู้เรียกมาวิทย์หลายกว่านั้นเด้
อืม
พ่อแปดในนั้นอันอันแปดเพิ่นใกล้ไปส่งเพิ่น
เดี๋ยว
สี่สามหกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ปวดหัวเลย
เพิ่นใกล้ไปส่งเข่าสามเนี่ยโป้ว่ามันเป็นพี่น้องกันรู้
มา มาแนวเดียวกับปามหมีเลย
เดี๋ยวเออมีอะไรไหมสามนะ
<laughs> เออ
ว่าประเดี๋ยวเอาเห็นเพิ่นไปส่งเข่ากัน
เอาเขาเขาแบ่งแยกทีมแยกเขาเป็นบ่
อืม
เออกับบ่ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกัน
เออ
หรือเปล่ากับบ่ฮู้นะครับเห็นแปดไปส่งเข่าสาม
ช่วงนั้น เห็นไหม
เออ
ครับบ่เขาเขาเขามันเป็นเขาแบ่งกินแยกดินแดนบ่
เออเออแบ่งแยกกันนั่นแหละ
อืม
เออ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ย่างยองๆไปส่งกันนะพิจารณาเอานะครับท่านผู้ชม
ผมมันเป็นพี่น้องกัน
ก็ลองเบิ่งเอาครับผมมันบ่มันก็บ่ใส่ปัญหาหรอกครับผมเนาะ
เออ แต่ว่าแต่ว่าหกกับเก้านี่ว้าซ้ำผู้เดียวกันเลย
กันตัวเดียวกันอยู่เดียว
เออซ้ำผู้เดียวกัน
อืม
มานี่มาบอกถึงหนึ่งกับเกียรติได้ที่นี่
เออเอา
อันนี้พ่อเขาไปเลี้ยงคุ้ยน้ำกัน
เอาวะ
เออเพิ่นว่าเป็นพี่น้องกันพะนะพี่น้องคนละ
โอ้
เออ
พ่อพะนะ
อืม
เออจัง
ว่าจังใดดีเฮา
จังว่าก็เอาตามนั้นต่อ
จดเอานะครับผมแต่ศูนย์ถึงเก้านี่นะครับจับคู่เราจะมาเข่ามาเตะเขาแล้วครับ
เออ
เอา
ผม
เออ
อีหยังก็
เออ
สี่สามหกบ่
สี่สามหกหรือสี่สามเก้า
เห็นสี่เห็นหกแล้วนะคะเห็นหาง
หกมาแล้ว
นั่น
หกแล้ว
เอ้า
เห็นหางหกแล้ว
นี่แหละครับผม
อย่าว่าตรงกันกับเลขเซมซี่เด้อเลข
มาแล้ว
อืม
ถูก
อืม
เห็นหางหกแล้ว
เอ้าถ้าตบมือแบบนี้ก็ยังงวดที่แล้วเห็นมั้ยงวดนั้น
อืม
งวดหกสามแปด
อืม
อืม
เขาตบมือแบบนี้เรียกเขาสามตัว
อืม
อืม
ตอนนี้ตบตบสมัยนี้แต่ว่าจะมาเขาสองกับเขาสาม
อืม
ตัวแบกเทียนี่
ตบหลายเทียอยู่
ตบหกตัวเขาหกตัว
<laughs> นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ตบหกเทียเขาหกโต
อืม
ครับ กับปู่ขัตติยวงศ์เพราะว่า
แต่ว่านุ่มอามนี่มีเห็นปูนางแบบใดก่อนยังของใจอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เบิงเบิงเบิงสะควันเบิงเบิงไปสะควัน
มามามา
มากัด
เออเออ
เดี๋ยวว่าแมนขอเห็นเพนนังยังสี่อยู่ได้นิมิตนี่
เออ
อืม
เพนนังยังสี่เห็นมั้ยล่ะเพิ่นกับพี่จังแบบว่าเป็นขาดบุรี
เออ โอ้
อืม
ยาสูบ
คีบ
เอาบ่
โอ้ขี้
เพิ่นคีบ
ค่ะ
เออ
ยาสูบขอเห็น
เยียบ
เออ
เพนนังสี่ก็ยังคือจังกับหลวงพ่อคุณไหม
เออ
อ่า
นึกว่าเออมันคีบมัน
อืม
แต่ว่า เอฟ ซี เมนมาว่าเหมือนหลวงปู่สวงอะนะ
กระสิก็ก็
แม่นบ่หลวงปู่สวงนางแบบนี้บ่
ก็คล้ายๆแต่ว่าก็เห็นเห็นนางแบบนี้แต่ว่าคือจัง
อืม
อ่าคีบยาสูบไหม
อืม
คีบแต่ว่าคีบแบบที่แบบแบบแต่ว่านางสไตล์เดียวกันหลวงปู่สวงกันแหละแต่ว่าเพิ่นคล้ายๆกับว่าใส่ชุดชุดจังหวะชุด
เออ
ไอเสื้อหมอห้อมสีขาว
เสื้อหมอห้อมไหมชุดขาวไหม
อืม
อืมอืม
เออที่ตัวเห็นดีๆอันนี้นี่มีถึงนี่ดี
ส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่แต่สมัยเก่าก็สิแบบนั้นแหละ
แมน
นุ่งกางเกงขากล้วยนุ่ง
แมนแมน
เออ
กางเกงหัวหด
แมนแมนอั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 นคล้ายๆกับว่ามันภาพมันตัดไหมก็ยัง
อืม
ถ้าสิฝันกับว่าฝันกับสิบ่ฝันกับสิว่าบ่ฝัน
เออ
อืม
มันนิมิตนิมิตก็ยัง
ตกลงฝันหรือบ่ฝัน
บ่ได้ฝัน
อืม
เออ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เออ
อืม
อืมบ่แม่นครึ่งผีครึ่งคนเลย
บ่แม่นมันมันกะยังไงล่ะมัน
อืม
อืม
มันเห็นอีหลี
อืมคน คนหน้าตาดีแบบนี้สิไปเป็นคนผีครึ่งคนก็มันก็บ่ใช่
เออนี่มันจะไปกันนั่งสิมันจะไป
มาแล้ว
เออ
กันนั่งสิแล้ว
โอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยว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 บ่แม่นเพิ่นนั่งสิเพิ่นบอกว่าสิ
เออ
อืม
เออ
เออมันเห็นที่ที่เขาก็ขีบยาสูบสิ
เออ
ขีบไปมาเขาเกิดจังซี่แหม
อืม
แต่ว่าหลวงปู่สวงกับบ่แม่นสิ
เออ
อืม
เออ
อืม
ทีหลังขับไปเด้อโอเคละ
ครับอยู่
ฮะ
บ่เห็นมาสามตัวก็ล่องล่องหลับอยู่บ่หัน
มามันกัดเอว
อ๋อมากัดเดียว
เออ
เออ
เอาไว้นี่ละมา
มาปลอมตัวหน่ะกัดเดียว
มาความมามันกัดเอวข่อยเด้อครับผมเด้อเออที่หลังเนี่ยขับกันเนี่ย เตรียมกันเด้อ
เบิ่งหุ่นเป็นเป็นจะหับได้ละ เออ
นะครับท่านผู้ชมเอาเลขซุปตัวไหนก่อน
ไม่แล้วสองไม่แล้วสองตัวมีสี่มี
ว้าวโน่หัวมวนกันไป
สี่หกสี่หก
หก
ซื้อนะครับท่านผู้ชมขันเวลานิดนึง
มีสี่มีหกแล้วค่ะ
แพ็คสามบาสิมาบ่
คาดว่าคาดว่าแต่ว่าหกนี่ล่างๆ
ขาด
เออ
หกล่าง
หกล่าง
อย่าว่า อย่าว่าขาดว่าถึงเด้อ
ๆอืม
ๆอืม
หืม ผ่านมาถึงเลยแต่ว่าเอาตรงนี้เอาต่อยมองมองสถานที่บางนี้นี่
อืม
ล่องถาถามว่าเขาเห็นใบไม้ทับเนาะน่าสิพอยังหลายหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
เพราะว่ามัน
ไม่ไม่นะ
มันมันเป็นแปลกๆมีมีหลายๆจุดแถว น่าค้นหาไหม
แต่ว่าข้างลานด้านหลังศาลนี่โพนใหญ่คัก
แม่นบ่
แม่นโพนบักใหญ่เลย
บ่แม่น มองทางเขาเห็นคนที่กัน
เด้
ที่แรกอำอำคิดว่า สารตัวเนี่ย อาจจะอยู่หมองมองโพ้นนั่นอีกอันนึงก็ได้เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆจะมีพ่นนี่กัน
อืม
พ่นใหญ่แบบนี้เลย
อืม
เออนะครับ
มันมันคือคือแถวนี้ก็เป็นเมืองเก่า
อืมอืม
อืม
พอผมเคยมาอยู่อยู่ราชสีสไลนะครับ
อืม
แถวนี้เขาเอิ้นอ่าบ้านบึงบึงหมอก
เออ หืม
บ้านบึงหมอกโอ้ยไม่แม่นบ้านบึงหมอกบ้านเอียงก่อน
อืม
บ้าน พระขาวคือบ้านหยังแถวนี้ไหม
อืม
แต่ว่ามันมีเมืองเก่าเมืองโบราณถึงเดี๋ยวนี้ถ้าเฮาไป สืบสาวเล่าเรื่องดีๆนี่
อืม
สิพ้อ อ่าสิ่งลี้ลับแล้วก็ของเก่าของแก่หลายเพราะว่ามันเป็นเขตพื้นที่ของ
อืม
อ่าชนเผ่าซวยเยอ
อืมอืม
อืม
อยู่อยู่ส่วนนี้เนาะ
เออทางนี้เขาเอิ้นซวยบ่
เขตราศี เกิน
เป็น
ซวย
ซวยเป็นเยอ
คล้ายๆกับเอิญเอาแต่ทางบ้านเฮากับทางทางทางมาสว่างมากับเป็นซวยแม่นบ่
ก็ก็เป็นคนไทยคือกันครับ
เออเป็นเป็น
เออเป็นเป็น
ถามว่าทาง
เขมร
เป็น
นี้ไหม
เป็นเขมร
เขมรครับ
อืม
สว่างที่ติดกับบ้านเฮาเป็นเป็นเขมร
อืม อืม
มานี่ข้ามมาทางทางราศีนี่ สิมีเยอ
อืม
เอ่อมีซวยมีอันใดอีกผมผมก็
อืม
ไล่ไปบ่ได้เบิดเนาะเพราะว่ามีมีหลายๆเผ่าพันธุ์มาอยู่ร่วมกัน
ตั้งแต่ แสดงว่าตั้งแต่มีมีมีแฟนอยู่ทางใจนี่บ่มีเมียทางอยู่ไอ้ซวยบ่
เออ อ่าบ่ทันมี
เอาบ่เอามันตั้งแต่เขาเขาเป็นอยู่ซวยสิแม่ตั้งแต่วิน
เออ อืม เอาบ่หลุดดอก
เออมาตามหนามเขาด้วยเนาะ
เออบ่หลุด
เออ
เออนะครับ
เออ
แสดงว่าเพิ่นเก็บความลับได้แม่นตอนได้แน่นเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหูดีได้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนาะเพิ่นหูดีว่าตั้งไหนไหม
เออ ประวัติประวัติสมัยเก่าโบราณเออ
อ๋อโอเค นึกว่าสิรู้ตามกันบ้าง
บอก
อย่าอย่าดื่มนะ
เออ
อย่าดื่ม
สาวตองแห่งนี้ว่าโอเด้ว่าผู้ใดนี่
อันอันบ่ลืมนั่นอ่ะ
อืม
อย่าดื่ม
ดุ้งดุ้ง
เอามันสิไปทางดอเด็กแล้วเด้นี่อำเภอเดชแล้วเด้นั่นน่ะ
อันนั้นไปทาง อำเภอเหลียนอุหลมเหรอเนี่ยน่ะ
โอเค
เออทางอุบลน่ะเด้พี่น้องทางผู้แพก
ไปอยู่กับแพกมาไปอยู่กับแพกมาหลายมือแล้ว
เดี๋ยวนี้ผู้แพกสิเว้า
ดอเด็ก
รอดอ่ารอรอรอเหล็ก
ไปอยู่กับคู่แพกหลายมือเลยติดติดกัน
อยู่อำเภอเลด
เออ
นิดนึง
เอออำเภอเดช
อำเภอเลด
นะ
เลียดมันก็บ่ว่าเลียดได้ว่า
อืม
อืม
เดียดเดียด
เลียดได้
ลุง
เดี๋ยว
ดิ
บ่ดินมากัดเดียดในหนองนี่
ก็
อีหยังเกาะ
ตกเดี๋ยว
เออ
มีเอฟซีเป็นอะไรดิสู้บนเจอบไปตั้งคณะกันตลกสไปพอดีเออมาเอามาเอาตลกนี่ปู
เออ
เออ
เพิ่นเพิ่นเบิ้งนี่ปูเพิ่นกำหักได้ครับผมเนาะ
เฮ้ยคันคันเว้าจั่งซี้นั่นเอาหน่อยนักหน่อยหนาได้สิมีคนมาเว้าจั่งซี้ให้ปู่เพิ่นได้ฟัง
ให้ปูฟังเนาะแมน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สินั่งม่วนอยู่นำเฮาหลอดนั่ง
แม่น อืม
เออ
ยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น
ให้ก็มาลำเพิ่นให้สามโตเพิ่นตั่ว
ว่ามันแขวแล้วหรือเปล่าปู
เออ
ยิ้มไปยิ้มมาหัวเราไปตัวไหนก่อนแพท
ขอจะ ฮะ
หืม
ตัวไหน
คันเพิ่นสิให้มาอีกเพิ่นก็ต้องให้เข้าสามโตล่ะไป
นั่น
อืม
คิดว่าน่าจะพี่น้องกันคือว่านะ
หึ
อืม
แปดบ่
พี่น้อง
พี่น้องกันครับมัน คิดว่าเห็นแต่หัว
ฮะ ตรงกันบ่
มินมิน
หกกับเก้านะ
บ่เป็นสามบ่
บ่สามกับแปด
ตัวสุดท้าย
บ่สามกับแปด
เบอร์เบอร์สามกับแปดเอาละ
เอ้า อันสามกับแปดนี่
เอาเข้ามาวินตัวซั่นน่ะ
ตึบเลยเด้น้องอาม
เอาแสดงว่ามันก็ตรงกับ
ตรงกับเซมซีเลย
เซียมซี่
เต็มสี่ มีสี่มีหกมีสาม
เออตรงกับเซียมซี่
แมน
อ่ามี
อืม
อันนี้มันมีสี่มีหก
สามมือสอง
เอาแพ็คเอาดีๆนะ
มันบ่ชัดนี่
เอา
ลุ้นตัวสุดท้ายยังไม่ไม่หมด
อืม
เอาดุดแล้วดุดบ้านนั่นน่ะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
อ่าลุ้น
ด้วน
สามว่าฟัง
เดี๋ยว เอาบอก
ดุนอยู่ดุนอยู่
ด้วน
ขอขอขอแก่เขา
เออ
ลองลุ่นเบิ้ง
เออ
เออ
เออ มันมันดุนมันดุนดูบอดี้นี่เอามากัดเดียดเดี๋ยวน้อง
โอ้ยตายแล้ว
เออ
ผ้าข่อยว่าพิษกับเขาว่าไป
สองบ่
ว่าสามกับสอง
จังเม็ดเพิ่นบัดที่นี่เออ
สองบ่นาย
กับจักสิเอาจังใดกันเนี่ย
อืมเอาตอนนี้กำลังลุ้นนะครับลุ้นระทึกโอ้จะเป็นสองหลาย
อืม
ไปเอาอย่างนี้
เห็นปะ
อืม
ก็แล้วกัน
เห็นปะ
เดี๋ยวเอากล้องเนาะ
อืมคิดว่า
ไปดูใกล้ๆดีกว่า
เอาไปดู
อิหยังก่อนเดี๋ยวหรือเดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากล้อง
อ่า
ไปดูที่
ลองเมือง เขียวใหญ่เขียวใหญ่เลย
มันไก่แท้
อ่ามาเพิ่นแล้วว่าโหอยู่
อามาอามาเพิ่นเรียกแท็กซี่ผม อาแท็กซี่ไปส่งว่าที่รองเมืองหน่อยผมก็นึกว่าสิได้เที่ยวใหญ่นะครับเรียกจากห้วยขวาง
อืม
ผมก็ ขึ้นโทเว่เลยครับ
อืม
ออกวิภาวดีขึ้นโทเว่เลยว่าสิได้เที่ยวใหญ่
เดี๋ยวคาโทเวฟรี่ความพอดี
ไปหอดกลางโทเว่อามาแล้วบอกว่า อาแท็กซี่หรือจะพาว่าไปไหนอ่ะ
อืม
อ้าวผมก็จะไปส่งอาม่าที่ดอนเมืองไม่ใช่ว่าจะไปรองเมือง
ร้อนเมือง
ก็นี่แหละผมจะไปดอนเมืองไม่ใช่ดอนเมืองว่าจะไปรองเมือง
ระหว่าง
รองเมืองไหนล่ะอาม่ารองเมืองซอยสี่อ่ะ
ระหว่างรองเมืองกับดอนเมืองพอดีเออเพิ่นสับสนนะ
อายาเลย
เออ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปู่บอกว่าสูบ่ต้องการดอกสูเรียนอยู่จ้าปู่จ้าปู่สิวางสิล่ะ
อืม
เรียน
สุเล่นตลกให้กูฟังซะ
เออเดี๋ยวกูจะให้สามตัวตรงสูการนอนขึ้นบ่เพิ่นวางสิล่ะ
เออ เดี๋ยวน้องบามกาอยู่
เลขสวยมากเลขสวยมาก
บ่ว่าฝากเบ้าแบ่งไว้
อืม
เบ้าแบ่งสินอนให้
อืม เด้อ
เพื่อสิมาออย
ไป ฮะ
มีคนออยวะน่ะ
อ่ะออย
นอนไห้
ออยออยออยกับไอ
ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูปกับปู่ขัตติยาวงศ์ ของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเด้อ
อืม
ท่านผู้ชมมาดูนั่งหลัง
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขธูป
นี่เนาะค่ะ เลขธูป
สี่หกสอง นะคะ
สี่หกสองค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหกคือเป็นล่างๆเนาะ
ที่แรกผมเลยว่าถ้าตัวสุดท้ายน่ะจะเป็นแปดเนี่ย
สี่หกสองหรือว่าสี่เก้าสองนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
อุ๊ย บ่อันเลขสองคือคือเลขเจ็ดแท้เนาะ
เอ
แพ้ที่ไรอ่ะ ที่ยังนี่
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม
อุ้ยท่านผู้ชมตกใจไหมเมื่อกี้เนี่ย
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ กับเลขธูปมาขอให้แล้วเนาะค่ะ มาขอต่อตามต่อแล้วกับศาลปู่ขัตติยวงศ์
ระวังเริ่มแพ้
สาธุเด้อปังปังๆเด้อปู่ไป
ไปค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ย ถ้าจะมันเข็มลง
คันเห็นลงนี่
ระวังเนี่ยระวังเนี่ยระวังเนี่ย
อืม เมื่อมาวิ่งเขาไปยังผุ่นระวังเด้ออย่าไปหกเด้อมันหก
ขนลุกเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ค่ะเอ้ยเอานั่น อ้าวบอกกลมเลยเนาะ เต็มเต็มๆเลย เข่าเต็มเต็มๆเลยนุ่มอามหัวน่ะ เล็กเพิ่นไปหยังบ่ล่ะเล็กนั่น
ราคาใช่ไหม
โอ้ยนุ่มอามเพิ่นโตสูงเนาะค่ะกลมบ่หวิด
สี่หกสอง
ตำหลังคาปูสิได้มาเฮ็ดให้ปูใหม่ล่ะนี่ ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม กะเลขเซียมซีเนาะค่ะ เลขเซียมซีได้สี่สาม
ตรงเทียมที
ตรงเลยที่จริงที่จริงตรงเลย
เลขเซียมซีสี่สามหกเนาะค่ะ เลขเซียมซีสี่สามหกเลขธูป สี่
ระวังระวัง
ต่ำนะครับท่านผู้ชม
หกสองเนาะค่ะ ค่ะกสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะมาเขย่าเซียมซี่ครั้งแรกกับศาลปู่ขัตติยะวงศ์นะคะ ก็อย่าลืมด้วยค่ะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อค่ะช่องป้าต๋อยคนมีเส้น กับพร้อมกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ กะสำหรับปีใหม่นี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุโขสุคน ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ